วันนี้เรามาทำงานกันนะคะ อันนี้รถกล้องถ่ายค่ะ ไปตามหาพระเอกกัน พระเอกอยู่ไหน เอ้า นี่ไม่ต้องผูกรองเท้าอยู่นี่
เตรียมพร้อมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นฉากนะครับ เที่ยวขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยอง อากาศดีมากนะครับ อากาศสดใสนะครับ แล้วก็กองถ่ายเรานัดกันตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับ
มาดูผูกรองเท้า
ผูกรองเท้าวันนี้แบบ รองเท้าคู่นี้นี่แบบนานมากนะฮะ
ดึง ดึงดีๆนะคะ เชือกรองเท้าอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ดึงดีๆนะ เชือกรองเท้าอ่ะ ระวังมันจะขาด คือถ้า คือถ้าดึงแรงนี่คือแบบว่ามีแยกเป็นสองสามส่วนเลยนะคะ
นี่ไงเฮ้ยขาดยายายาย
อย่าดึงแรงนะ
ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
ก็ของดีไง คือของดีใช้ทนใช้ทาน แล้วดูตายเลย
คู่นี้นี่จำได้ว่าประมาณสิบปีได้นะตั้งแต่สมัยเป็นพระเอกจากวงแล้วเราโชว์ตัวแล้วเราไปซื้อมานะครับให้ดูฮะ ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแวบๆ
เชือกเชือกรองเท้าพระเอกนะครับ
เชือกรองเท้านะครับ
เชือกรองเท้าพระเอก
ดูค่ะ คือบางครั้งคือคำว่างกกับคำว่าใช้ของทนมันก็ต่างกันเส้นบางๆนะ
ไม่ได้งกนะครับแต่ว่าเราใช้ของที่แบบว่าให้คุ้มค่าและมีประโยชน์นะครับ
ดูเชือกรองเท้า อย่าดึงแรงนะคะ ถ้าดึงแรงแบบว่ามีสิทธิ์ขาดอะ
ดู
เอามาต่อ
นี่ไงหลุดนะ คือเราเราไม่ไม่ได้งกนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีใครซื้อให้เราก็ไม่เปลี่ยน ใครใครจะซื้อให้
ใครจะซื้อให้
ใครจะซื้อให้
เดี๋ยวแต่ตอนนี้คุณคุณมานั่งอะไรตรงนี้คุณเห็นอะไรบ้างไหมข้างล่างอะ
ซื้อเอง ไม่กลิ่นแปลก
เห็นอะไรบ้างไหม
ๆอะไรอ่ะ
ก็ก้มลงไปดิ
ไม่ใช่ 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 อืม
ไม่ จะอะไรก็เข้าห้องน้ำดีๆ มาถ่ายอะไรเรี่ยราด
ไม่ได้ รู้สึกแปลกๆรู้สึกกลิ่นแปลกๆ
มาถ่ายอะไรเรี่ยราด
หมาตัวไหนวะ